อืมเป็นไรกะแป๊บหนึ่ง มาแล้วมาแล้ว
อย่าพึ่งดีกว่า อะไรเนี่ยพึ่งดีกว่าโอ้เป็นสวยจัง เขียว
เขียว สีเขียวเหนียวซับ
ฟ้าฟ้าฟ้า
พี่จริงๆคนเกรด A ปีนี้คือ ของไม่ค่อยมีขายนะนิดนึง
มีแค่เนี้ยแหละน่าจะหมดก่อน <laughs> หมดก่อนหน้า
อืม
หมดก่อนหน้าหนาวด้วย
ดีจัง
สวยมาก
ดีมาก
ใช่ฉันปะ
สายฉันปะล่ะ
สีเขียว ชอบความสีเขียว โอ้
อืม
ยสวยเนาะโอ้โหสวยมากเลยอะเขาจะเขียว
น่าสวย
เขียวนี้กับสีผิวฉัน
อย่าง
คนคง
ค้ำเลย <laughs> คึ้มเลย
พูดไม่ได้พูดไม่ได้ ถ้าคนแบบผิวแบบ ผิวเป็นผิวผ่องๆใสก็คือจะสวยมากนะ
ผ่องผ่อง
แต่ผิว
สีใส่จะเป็นอะไร
อึมครึม
จะเป็นสีอะไรอะ
ผิวอึมครึมแบบนี้ใส่ไปก็จะดูแบบ คนก็จะยกมือไหว้อยู่
ไม่หรอกน่าจะเด่น
เธอคิดว่าเรา
ไม้หน่อยสิพี่เมฆ
โอ้โห
ทำไมให้น้อยจังไม้เนี่ย
ใครผิวผ่องๆนะใส่สวยเลยอะ
ขาวผ่องเป็นยองใย ยิ่งขาวเดี๋ยวพี่ดูดิ
วาย
เกิดกลางคืน
เกิด
เกิดกลางคืน
ตอน พายุเข้า
<laughs> พายุเข้าเหรอไฟดับพอดีตอนนั้น
ว่าฉันเกิดตอนเช้านะ8เกิด8 โมง
แม่เขาลืมเปิดไฟป่ะ
เขาไม่ยอม กินน้ำมะพร้าวเยอะ
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง ค่อยสบายใจหน่อย
ๆ อู้แล้วดูสีเหลืองดี
โคตรสดอ่ะพี่
เหลืองกับเขียวอะ เหลืองกับเขียวเนี่ย เหลืองแชมป์เนี่ยเอ้าพี่เหลืองแชมป์ เขียวไนท์เนี่ยเอ้า โอ้โหยังไม่รับอีกเหรอ
ขนาดนี้ยังไม่รับอีกเหรอ
รับยัง
เฮ้ย
นั่นน่ะดิ
เฮ้ย
รับเถอะ ฉัน
สวัสดีค่ะพี่โมนิก้า
โอ้ยพี่โม
พี่โมตัวลูกนี้ปังมากพี่โมมาเอาแล้วพี่โม
พี่โมต้องเข้า
จริงๆเกรด
พี่โมบอกโอ้
A
เอาอีกแล้วเหรอขายพี่โมเมื่อเช้าพี่โมบ่นอยู่ เงินบอกขาย เอาเงินมาซื้อของหมดเลย
เขาเรียกว่าต่อยอดพี่โมเราจะพูดอย่างนั้นไม่ได้นะคะพี่โมขา ต่อยอดนะพี่โม
โอ้โห
พี่โมเอาจริงอันนี้พูดจากใจนะสวยมากเลยอะเอามาโชว์ดิ โอ้โห พี่โมไม่บอกแต่ลีบอก <laughs> ยังไม่พอ ยังไม่เอาอีกเหรอพี่โม ยังไม่จบยังไม่จบ แชมป์ปักอกมินิมอลยังไม่เอาอีกเหรอพี่โม พี่โม หมอ ยอมแล้วหมอ หมอนะไม่ใช่โอ๊ยพี่โม พี่โม มาเร็วๆพี่หมอ
โอ้โหพี่เมฆดีว่ะ
โอ้โห รับเองแล้วกันลูกนี้
ดีว่ะ
เฮ้ย
ใครรับแล้วก็
ไม่ขายแล้ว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 
ดีว่ะตัวเนี้ย
ไม่ขายแล้วโอ้โหยโอ้โหย แชมป์ครับแชมป์มาหุยปูมา ปูมาปูมาเฮ้ยยังไม่จบยังไม่จบ พี่โมไม่บอกลีบอกอีกแล้ว
รับยังไง
อะไรอันนี้อะไร
รับ
เฮ้ยพี่โมดัดดัด อันนี้อะไรนี่อะไร
แชมป์
แชมป์โหย4ตัวหรือ5แล้ววะเนี่ย OMG คุณพระ คุณพระช่วย ก็ไม่ได้แล้ว เฮ้ยจ๊อบแจ๊บ อะไรอะ What happened เกิดอะไรขึ้น
ยัง
ไม่มีใครรับเดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ก่อนเธอเลี้ยงให้หน่อย
แต่ฉันเห็นคอมเมนต์
เห็นคอมเมนต์แล้วใช่ไหม
ขึ้นเยอะอยู่นะ
พี่โมบอกโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยสวยสวยสวยไม่เจอกันอีกแล้ว มาใส่เด้พี่โม มัวแต่ทำกับข้าวอยู่ทุกวันนี้ไม่ใช่หรอกทำกับข้าวไปไหนล้างถ้วยล้างจานนั่นแหละรับสมัครแม่บ้านได้ไหมนี่เหนื่อยแล้วเกิน เอาโชว์ ขอแคปหน่อยปะขอแคปหน่อย
โอ้โห
อืม มันเป็นอะไร
อู้ รับเองนะพิมพ์รับก่อน พิมพ์รับเองก่อนนะ รับรีวิว
ซื้อใส่เอง ซื้อใส่เองจบ
เออ
เยอะขนาดนี้
พี่เจนเอาดิ เจน ให้น้องนายขายดิ ให้น้องนายไลฟ์สดอ่ะ ฮะ
พี่เจนอยากได้
อะไรเนี่ยพี่เจนทำหน้า
จะอะไรวะ
ถ้ามันทำก็จะซื้อให้อยู่หรอก
อืม
ว่าแบบหลานออกจะขยันขันแข็งขนาดนี้
โอ้ยน่ารักเกิน
เนาะ
เฮ้ย
เจรับเขาเอาเร็ว
จริง
ยับยังอะ
เจ้ไม่ขายใครแล้วขายเจ้คนเดียว ทักไอ้บอกเจ้ก่อน
น่ารักมากตัวนี้สี
ไม่มีใครรับเองซะเลยสวยขนาดนี้จบ
เออสีดีด้วยโอ้
เจ้สเวตเตอร์ฮู้ดสวยมากเลยค่ะแรงออก เกือบ20ตัวแล้ว เกรด A เจ้เข้ามาแล้วไง
ป้ายอะไรครับ ราคาเท่าไหร่พูดมา
39เฮ้ยฉันถอดไมค์เธอตะโกนไปบอกหน่อย
39ครับรีวิวไปแล้วนะ อ่ะโอ้
โอ้โห
ไปเลย
โหโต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  เอาไหนขึ้น
อันนั้นแหละ เออ
ตัวดอตัวแดนเนี่ย
ไม่ไม่ ไม่ ว่า
เอานี้ไว้ตัวสุดท้าย
ห้าตัว ห้าตัว
คิดไม่ออกบอกไม่ถูกเลยว่ะ
เลิศว่ะ
เลิศ
รีวิวไปแล้วจ้า
เห็นไหมบอกแล
เห็นไหมไม่รับตัว้นี้นะ
ว บอกแล้ว
หล่อจังเลย
ดีสิ
เอออย่างหล่อละ
ไปเลย
พี่ดาด้าไม่ทันแล้วบอกแล้วว่าให้รับตั้งนาน
น่ารักจริง
โอ้ย
ดูสิ
ไปไปไป พี่บอก ขอบอกสายสเวตเตอร์ทุกคนไว้เลยว่า ปีนี้เกรด A คือหายากมากๆนะคะ แล้วป้ายนี้เรามีกี่ลูก
มี10 กว่าลูก
10 กว่าลูกหมดแล้วหมดเลยไม่มีขายแล้วพี่จ๋า
ยังไม่หนัก
สเวตเตอร์ฮูดป้ายแดงเล็กเกรด A สวยๆนะคะพี่ป้ายนี้หมดแล้วหมดเลยโอ้โหไหนหล่อมากทุกคนแบรนด์ลูกนี้คือออกแบบโอ้ยต้องตาต้องใจนะคะซอแดน big logo ใครเจอหัวผ้าหล่อๆแบบนี้คัดแยกทำกำไรกันด้วยนะจ๊ะเขาจะเป็นงานรวมชายรวมหญิงนะมีทั้งซิปแล้วก็สวมรวมกันพี่จ๋าดูตัวนี้โอ้ย ปังเด้อ
แชมป์หมดเลย
โอ้โห ตระกูลแชมป์พี่แชมป์ big logo นะคะโลโก้เล็กแบรนด์มีให้ลุ้นทุกกระสอบพี่จ๋าออกมาออกน้อยแล้วแต่กระสอบการันตีไม่ได้เลยเรื่องแบรนด์เนี่ย ส่วนที่ไม่ต้องลุ้นเลยนะคะคือความสะอาดเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียเขาน้อยค่ะ
ใน
บอกให้ โอ้ย แม่ง188รอบแล้ว พี่โม บอกให้รับตั้งนานเห็นไหมพี่โมอ่ะ ซบแซบซบแซบไอ้อย่างอะ
ห้า
โอ้มาจ้ะ ไนท์สวูดเดี่ยวพี่ๆยกกระสอบไปแล้วอย่าลืมเปิดคัดแยกหัวผ้ากันด้วยนะคะตัวไหนสวยมากเป็นงานแบรนด์ทรงสวยคัดแยกทำกำไรทำราคาได้ก่อนเลยนะแล้วอย่าลืมเอาไปซักไปรีดนะคะที่สำคัญเก็บขุยด้วยงานสเวตเตอร์สำคัญมากๆนะคะ คลีนเก็บขุยค่ะพี่ พี่โมหัวเราะทางน้ำตาเห็นไหม
ลา ดิ
เห็นไหมพี่โมเห็นไหมพี่โม ไม่มีที่เก็บ
เปล่า
<laughs> ฝากได้
เมื่อเช้าฝากไว้แล้วตั้ง10 ลูก
ลูกนี้ใครรับอ่ะ
เออ ฮะ
ลูกนี้ใครรับอ่ะ
เจ
เซ เซ
เจหลังไม้ไปนู่น
โอ้ย เล่ เธอจัดการ
ไม่เขาไม่มาไง
ว้ายพี่จ๋า นี่ค่ะ บิ๊กโลโก้หล่อๆเลยพี่น้องๆวัยรุ่นชอบนะที่จริงอ่ะงานสเวตเตอร์เป็นสินค้าที่ขายดีตลอดทั้งปีเลยนะพี่จ๋าผ้าเขาไม่ได้หนามากนะเนี่ย เล่นี่เนาะ สุดยอดเลยนี่พี่ เขาจะรวมทั้ง งานสกรีนนะคะสีพื้น ลวดลายงานปักงานฟอนต์ให้พี่ๆไปคัดแยกทำกำไรกันอีกทีนะตัวไหนสวยมากขายแพงหน่อยตัวไหนสวยน้อยขายราคาลดหลั่นกันลงมานะคะ หมดเร็วจริงๆพี่ ฮาเล่
ปีนี้มีของแค่นี้แหละแต่ว่าต้องขายก่อน
เกรด B อ่ะเยอะ เกรด B มีเยอะเกรด A มีเท่านี้แหละคิดว่าน่าจะไม่ทันหน้าหนาวอ่ะพี่นะ
หมดก่อน
หมดก่อนแน่นอนเพราะฉะนั้นใครที่คิดว่าจะขายอ่ะแล้วปีนี้คือมันของเกรด A หายากจริงๆอันนี้แค่พูดตรงๆเลยนะ สำหรับตัวสรรหาของยากมากเลยอ่ะเกรด A อ่ะ เพราะฉะนั้นเอาเกรด B ไปขายกันก็ได้นะทุกคนไปซัก
ถ้า A หมดถ้า A หมดเอา B ไปแต่ตอนเนี้ย
ใจละลายเห็นไหมล่ะ
A ยังมีอยู่
บอกให้รับตั้งแต่ต้นคลิปพี่โมก็ไม่รับเห็นไหม
อุตส่าห์โชว์ให้พี่โมดูทุกตัวก่อนแล้วนะพี่โม
อุตส่าห์เรียกชื่อนะพี่โมรับเร็วๆพี่โมพี่โมเห็นไหม
โมนี่เสียใจแล้ว
พี่ถังคอยแล้ว
หรือว่าน่าจะหมดก่อน
หมดแหละเธอเพราะเกรด A มันไม่มีอ่ะเกรด A มันหายากอ่ะ ขึ้นมาเลยสิคะ เอาใช้สองราวปะเนี่ยเธอ สองราวไหมเราเดียวพอไหม
หล่อมากเลยอ่ะ
เนาะ
จออ่ะ เอามาอีกราวหนึ่งก็ได้
บอกแล้วว่าให้
เรียกขนาดนี้แล้วว่าพี่โมก็
โอ้โหสำนึกผิดไม่ทัน
พี่บอย
<laughs>
จัดการสำนึกผิดไม่ทัน
ใจเย็นๆสำนึกผิดไม่ทัน
ไม่พี่โมก็คิดอยู่เอ๊ะถ้ากูซื้อไม่หมดเมื่อเช้ากูจะเอาอยู่หรอ
ไม่เช้าพี่โม
เอ้ยวันนี้พี่ถังวิ่งเร็วว่ะ
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรพี่โม
เพิ่งมา10 ลูกเมื่อเช้าอะ
เลิศ
พี่โม10ลูกก็ปังแล้วอะ
เลิศเลยล่ะ
ถ้าเอาลูกนี้อีกลูกนะโคตรปัง
พี่โมจับ10 ลูกเมื่อเช้า
ต่อไปพี่โมต้องออกรถ6ล้อมาขนแล้วนะพี่โม ฝากได้นะพี่คือโกดังแค่ลูกค้าจ่ายเงินไว้แล้วแล้วเขาก็ฝากของไว้
เต็มเลยเนี่ย
ใช่
ที่ของในโกดังเยอะๆนี่ใช่อะไรนะ
ลูกค้าฝาก แม่สาว
เมื่อกี้ก็ฝากไว้20 กว่าเมื่อเช้าพี่โมฝากอีกเท่าไหร่8
ลูกค้าฝากของก็เป็นครึ่งร้อยแล้วอะพี่
โจ๊กอีก
โจ๊กโอ้โหเห็นไหม
โจ๊กกี่ลูก ฝากได้นะถ้าไม่มีที่เก็บอะ
ไม่แต่ต้องจ่ายตังค์ไว้ก่อน
ร้อนเหมือนกัน
ฝากได้แต่ต้องจ่ายตังค์ไว้ก่อนพี่39พี่39
หนูเริ่ม
3900
มีตั้งแต่19เลยนะที่โกดัง
มีตั้งแต่1900ไปจนถึง39โอ้ไม่ใช่ดิไปจนถึง5500 1900ไปจนถึง5500นะคะ มีงบเท่าไหร่จัดไป
อื้อหือ
ตามงบแหละ
แชมป์มันลุกโชว์เลยเหรอ ดูสีนี้สีนี้สีนี้ สีนี้สวยสีฟ้า
สวยอ่ะ
เลิศตรงนี้ล่ะเลิศตรงนี้ล่ะ
ใส่สีอะไรดีวะ
สีเหลืองนะนี่แต่สีเหลืองตัวใหญ่ตัวเล็ก
สีเหลืองจะแย่งมุกก็ดิ
ขอสีเขียวแล้วกัน
เออแพ้ขอสีฟ้าแล้วกัน เจ๊ก็นี่ไงเปิดมาเพื่อเจ๊แล้วเนี่ยเดินเอาเนี่ย
สีดำนะ
มันเล็กไปอ่ะเอาสีเหลืองแล้วกันถ้างั้นอ่ะ
สีดำสีดำนะ ดำข้างเขียวนะ
ฮะ
ขอเขียวแล้วกัน
อ๋อพี่เจนดำข้างเขียว
ใช่
<laughs> เออเหมาะใจเหมาะกับพี่เจนเลย
ขอสีดำนะ ไซส์น่าจะได้อยู่
เออ
อันอื่นไซส์น่าไม่น่าได้
บอกให้ซื้อให้น้องนายเนี่ย
อยากอีกพี่เจนบอก
หลานมันจะได้หัดขายของไง
มันไม่ทำมาดิถ้าทำให้ก็จะซื้ออยู่
พี่บอกอย่าพูดเรื่องลูกอารมณ์ไม่ค่อยดี
ลูกไม่ทำให้
ลูกนี่ยังจำเป็นอยู่ไหมลูก เธอเถอะขึ้นมาหน่อยเธอ
อืม
ยังไม่เสร็จหรอ อุ๊ยอะไรเนี่ย
ไม่ใส่เล็กหรอใส่เล็กกัน ไม่เป็นไร
จอดก่อน
จริงลงมาแล้วก็สวยเลย มันตกเฟรมเปล่าวะ
เรื่องนี้เพื่อนอะไรตามน้ำหนัก
OMG คุณพระคุณเจ้า ไม่เคยเจอนะอันนี้พูดจริงๆลูกที่แล้วก็ไม่ได้ออกแบรนด์ขนาดนี้นะแค่บอกเสมอนะเวลาไลฟ์อ่ะพี่เรื่องแบรนด์อ่ะถ้าไม่ใช่เขียนกระสอบแบรนด์พี่ต้องลุ้นนะคะ
ลูกที่แล้วก็ไม่ได้ออก เรื่องแบรนด์เรื่องแบรนด์
ต้องลุ้นหมายถึงมันสามารถที่จะมาหรือไม่มาก็ได้แล้วแต่เขานะพี่นะแต่อย่างเงี้ยโอ้โหโคตรปังอ่ะทุกคน ใครสนใจนะรีบสั่งเกรด A มีจำนวนจำกัดแต่เกรด B อ่ะพี่ไม่จำกัดนะคะ ออเดอร์กันเข้ามาได้เลยอ่ะแคปหน้าจอกันได้เลยจ้า